สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้ Gaming Chair จากยี่ห้อหมาป่า NUBWO ครับ ก็ เริ่มแรกเลยนะ ตัวเก้าอี้เนี่ยทำมาจากหนัง เนี่ยหนัง เห็นเขาบอกว่าเป็นหนัง อะไรหนัง PU นะฮะ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวดูด้าน ส่วนของเบาะ แล้วก็มี เบาะรองให้นะฮะ ตัวนี้เลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็มีหมอนรองคอ ตัวนี้สามารถถอดได้ทั้งสองตัวเลยนะ ถอด ด้านหลังนี้ ตรงนี้ สามารถ ถอดใส่ ที่ลายหมอนกับ ที่รองเบาะข้างหลังก็เป็นสัญลักษณ์ของ NUBWO เขานะฮะ โอเค มาดูด้านของตัวนี้ ตัวนี้ สามารถปรับเอนพนักพิงได้ เดี๋ยวผม ปรับให้ดู นี่นะ สามารถ เอนได้ เอนนอนได้ ขนาดนี้เลย น่าจะประมาณ 120 องศา เวลานอนตัวนี้มันจะสบายมาก ครับผมแล้ว ตรงส่วนข้างหน้าตรงนี้ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะเอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้ว อันนี้ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเอน มันจะมีล็อกกับไม่ล็อก แบบเอนเก้าอี้ลงไป ตามน้ำหนักของตัวนะฮะ คือถ้าเอาออกมาข้างนอกนี่ก็จะเป็นแบบไม่ล็อก ซึ่งแบบเวลานอนตัวไปมันจะ เอนตามลงไป เอน ตามน้ำหนักตัวฮะ ใส่ล็อกเข้าไปมันก็ ทำให้มันล็อกไม่เอนตาม ซึ่งมันจะดีกว่า ถ้าแบบไม่ล็อกนะ มันจะ เอียงเอียงรู้สึกเสียวๆ เหมือนจะล้มนะ <laughs> ครับในส่วนของ ตัวที่วางแขนตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นพลาสติก มันนุ่มๆ ที่แบบเวลากดลงไปมันก็จะยุบๆอย่างเงี้ย ยุบ อย่างนี้เลย นะฮะ เอาไว้วางแขน ตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วย นี่ปรับลงปรับขึ้น เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างแหละนี่ ปรับลงปรับขึ้นเหมือนกัน วัสดุแข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงนะดู ทนทานนี่ ครับแล้วก็ส่วน ตรงข้างล่างนี้นะฮะ ตรงส่วนข้างล่างนี้ เขาแบบทำมาเป็น ที่แบบ รัดตัวเอาไว้ให้มันไม่หลุดง่ายๆนะฮะ ซึ่งแบบแข็งแรงมากครับ ส่วนข้างล่าง ตรงนี้ก็ทำมาเป็นเหล็กอย่างดี ส่วนตัว ที่ยึดล้อนะฮะ ตัวขา ตรงนี้ก็ทำมาเป็นแบบ เป็นพลาสติก แข็ง ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวฮะ ส่วนล้อเองก็ทำออกมาดีเหมือนกันครับ ตอนที่ผมเอาขึ้นบ้านมาก็เข็นมามันก็ลื่นแบบลื่นสะดวกเลยฮะ ครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะฮะกับทาง ยี่ห้อหมาป่า NUBWO นี้นะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับผม สวัสดีครับ